สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านเลยนะครับผมกลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวผารอกสปินนิ่งนะครับตัวนี้นะครับอ่านะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับจากค่ายของ บี พี โอ นะครับก็จะเป็น Air Gear นะครับ Garena นะครับเบอร์ สองพัน ตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับก็เอารอกสปินนิ่งมาผ่ารีวิวให้กับน้านะ ให้ได้รับชมกันนะครับ ก็ตัวนี้สเปคนะครับผมก็จะเป็นอรอบ ห้าจุดสอง นะครับกำลังเบรก สามจุดห้า กิโลกรัมนะครับลูกปืน เก้าบวกหนึ่ง นะครับผมสาย พี อี หนึ่งจุดห้า ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับก็ เป็น รอกโมเดลตัวใหม่ล่าสุดของค่าย บี พี โอ เขานะครับผมก็ตัวนี้นะครับผลิตและจำหน่ายในประเทศจีนนะครับนี่ครับ แต่ก็นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทนะครับ บี พี โอ Fishing Tackle นะครับอยู่จังหวัดนครปฐมนี่เองนะครับ อ่ะนะครับก็ผมผมเองก็ซื้อมารีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับทางบริษัทเป็นอย่างใดนะครับมาแกะดูกันเลยนะครับผมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ผมก็เล็งๆว่าจะเอามารีวิวอยู่สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับก็สนใจอยู่ครับสนใจอยู่ก็ ข้างในก็จะมีถุงใส่รอกนะครับ คู่มือไดอะแกรมนะครับเขาเขียนว่าอย่างไรบ้างนะครับอ๋อเป็นไดอะแกรมนะครับก็บอกชิ้นส่วนอะไร part number ต่างๆนะครับมี ถุงใส่รอกมาให้ด้วยนะ กล่องสีดำนะครับอ่ามีถุงใส่รอกเป็นถุงกำมะหยี่อย่างดีเลยนะครับแล้วก็ อ่าตรงนี้ก็จะสกรีนคำว่า Air Gear นะครับ Garena นะครับเบอร์ สองพัน นะครับ มา เปิดออกมานะครับโอ้โห รอก Airgear GARENA นะครับเบอร์ สองพัน นะครับผม สีสันนะครับโอ้โหสวยงาม ดีเลยทีเดียวนะครับผม ทำสีเงาโครเมียมนะครับอ่านะครับสีเงาโครเมียมทั้งตัวเลยนะครับนะครับแต่ spool เนี่ยสีมันจะออกอ่า ออกเขียวขี้ม้านะครับออกเขียวขี้ม้านะครับ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับเบอร์ สองพัน นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเป็นตัวนี้เป็นแขนเกลียวนะครับ แขนเกลียวสลับได้ซ้ายขวานะครับผมนี่นะครับตรงแขนก็ อ่าสกรีนโลโก้นะครับ Air Gear นะครับ อ่ะทรงสวยนะครับทรงสวยรูปลักษณ์ทันสมัยเลยนะครับอ่านะครับเป็นโครเมียมทั้งตัวนะครับตัวนี้สเปคนะครับสเปคก็เอ่อ body นะครับเขาบอกว่า body เนี่ยเป็นนะครับเป็นคาร์บอนนะครับอ่านะครับแกนหมุนเป็นอลูนะครับสลับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ น้ำหนักรอกหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะครับเดี๋ยวลองดูกันหน่อยนะครับอลองดูนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะครับจริงตรงไหมนะครับ เครื่องชั่งผมชั่งได้สองร้อยสิบห้ากรัมนะครับ นะครับชั่งได้สองร้อยสิบห้ากรัมก็ตามที่เห็นนะครับผม อ่านะครับก็ถือว่ายังค่อนข้างที่จะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ความเบาอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับรับได้ อ่ะนะครับแล้วก็ ฝา body นะครับฝั่งนี้ก็ข้างในนะครับก็จะมีลายคาร์บอนนะครับทั้งสองด้านนะครับฝั่งนี้ด้วยนะครับเหมาะกับงานนะครับงานน้ำจืดและน้ำเค็มตกกระพงตกหมึกงาน jigging light jig ได้นะครับอ่านะครับ spool นะครับผมมองว่า spool เนี่ยมันไม่ได้แบบ ลึกเกินนะครับอ่านะครับลึกเกินนะครับ spool กำลังกลางๆนะครับพอดีพอดีนะครับไม่ลึกไม่ตื้นนะครับอ่ะ ความลื่นในการหมุนนะครับ หมุนนะครับความลื่นในการหมุนก็ถือว่า ผมว่ามันหมุนเบามือดีนะ นะครับหมุนเบามือดีเลยแหละครับราคารอกเมื่อกี้ผมยังไม่ได้บอกเลยราคารอกตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับราคาปลีกนะครับตอนนี้ผมซื้อมาจากใน Lazada นะครับ แต่ถือว่า เนียนมากไหมก็ยังไม่ถึงกับเนียนมากๆนะครับแต่ว่าความเนียนอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับกับราคาและก็ความเบานะครับวัสดุนะครับ อ่ะนะครับ ก็หมุนก็อาจจะมีความไม่ไม่ไม่ลื่นไม่ไม่เรียบของเฟืองอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนะครับ มาดูคลิกเสียงกันนะครับคลิกเสียงอ่ะคลิกเสียงนะครับ อ่ะคลิกเสียงนี่ผมโอเคเลยนะคลิกเสียงดังดีเลยครับคลิกเสียงดังดีนะครับ อ่ารูปลักษณ์ภายนอกภายในนะครับเดี๋ยวไปว่ากันนะครับก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูแขนนั่นก่อนนะครับแขนนะครับก็เป็นอลูมิเนียมนะครับสีออกเทาๆเทานะครับ แขนเกลียวเลยนะครับเกลียวนะครับคล้ายๆเกลียวของ เอส สอง ของชิมาโน่นะครับแต่ว่าผมว่าไม่น่าจะได้กันนะครับ เบอร์ สองพัน นะครับเดี๋ยวผมลืมนะครับผมลืมเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูกับรอกชิมาโน่นะครับเพราะเดี๋ยวนานะถามว่าเบอร์ สองพัน มันขนาดมันประมาณไหนนะครับเทียบกับตัวนี้แล้วกันนะครับชิมาโน่ Stradic นะครับ Stradic เบอร์ สองพันห้า นะครับ Stradic เบอร์ สองพันห้า นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ขนาด ผมว่าขนาด ใกล้เคียงกันเลยนะ spool นี่อ๋อ spool spool ของ Air Gear เล็กกว่าหน่อยนึง นะครับเล็กกว่าหน่อยนึงนะครับ แต่ว่า body เนี่ย body กับโรเตอร์เนี่ยมันมันเท่ากันนะใกล้เคียงกันเลยนะครับ จริงๆเบอร์ สองพัน มันน่าจะเล็กกว่านี้อีกสักนิดนึงนะ <laughs> จริงๆ สองพัน เนี่ยในในค่ายอื่นเนี่ย สองเบอร์บอสองพันกับ หนึ่งพัน เนี่ย body จะใกล้เคียงกันนะเอ้ย body จะเท่ากันนะครับแต่ว่ามันจะไปลดขนาดของโรเตอร์แล้วก็ spool นะครับระหว่างเบอร์พันกับ สองพัน นะครับ อ่ะต่อครับ อ่า knob นะครับ knob นี่วัสดุคาร์บอนนะครับคาร์บอนแท้นะครับเดี๋ยวดูลูกปืนให้นะครับให้มาครบไหมนะครับอ่ะนะครับอันนี้นะครับผมก็ ลูกปืนนะครับให้มาครบนะครับ knob นะครับไม่ต้อง up เลยนะครับสองตลับเลยนะครับก็ขนาดลูกปืนเดี๋ยวผมวัดให้นะนะก่อนนะครับขนาดลูกปืน knob นะครับวงในสี่มิลนะครับวงนอกเจ็ดมิลนะครับความหนานะครับ สองจุดห้า นะครับขนาดลูกปืน knob มาตรฐานเนี่ย อ่าสี่คูณเจ็ดคูณสองจุดห้านะครับก็คืออ่าวงในสี่มิลนะครับวงนอกเจ็ดมิลแล้วก็ความหนา สองจุดห้า มิลมาตรฐานส่วนใหญ่จะใช้เบอร์นี้กันแทบจะทั้งหมดนะครับ ของรอกไม่ว่าจะเป็นรอก spin หรือรอก bait นะครับเป็นเบอร์มาตรฐานของลูกปืน ในแกน knob นะครับ แกน knob ก็จะสี่มิลนะครับ spool ฝาเบรกนะครับฝาเบรกก็มีคลิกเสียงนะครับมีคลิกเสียง ดูฝาเบรกกันก่อนนะครับนี่เขาให้ซีลยางมาด้วยนะครับ จุดนี้นะครับ ซีลยางนะครับกันน้ำเข้า spool นะครับเนี่ย spool นะครับก็ จะดีไซน์นะครับ spool นะครับมีการเจาะรูนะครับแล้วก็เล่นขอบตรงนี้นะครับขอบ slope นะครับเพื่อให้สายออกได้ค่อนข้างดีขึ้นนะครับสมัยใหม่ก็จะทำแบบนี้กันแทบทั้งหมดนะครับ spool ทำสีนะครับ anodize เป็นสีอมเขียวนะครับอมเขียวขี้ม้านะครับผมเจาะรูนะครับก็งานของ spool เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ปานี่ดีนะครับตัวเกี่ยวสายก็จะเป็นอาลูนะครับตัวนี้จะบอกสเปคสายต่างๆนะครับผมแล้วก็โลโก้ โลโก้รุ่น Garena นะครับตัวนี้ก็จะบอก จี เอฟ สองพัน นะครับเบอร์ของขนาด spool นะครับข้างล่างข้างใต้นะครับก็จะเป็นถ้วยนะครับถ้วยกิดถ้วยคลิกเสียงนะครับอ่านะครับก็ อ่าละไม้คล้ายคลึงกันหลายๆแบรนด์เลยนะครับ อ่ามาดูผ้าเบรกนะครับกำลังเบรก สามจุดเจ็ด กิโลกรัมในเบอร์ สองพัน นะครับที่ body ใหญ่เท่า เบอร์ สองพันห้าร้อย ของ Shimano นะครับ ผมว่าไม่น่าจะใช่ สามจุดห้า กิโลกรัมแล้ว <laughs> นะครับคาร์บอนแบบแห้งนะครับผมอ่านะครับก็น่าจะรองรับงานหนักๆได้นะครับ นะครับต่อไปนะครับผมจะเป็นชุดคลิกเสียงของรุ่นนี้นะครับอ่าครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นชุดคลิกเสียงเขาควายนะครับ เขาให้แผ่นรองใต้ spool มาแล้วนะครับ นี่ครับแผ่นซิมนะครับ อ่าแผ่นซิมรองใต้ spool มาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถัดมาก็จะเป็นน็อตนะครับ ยึดโรเตอร์นะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือรอกรุ่นนี้ครับ อ่าให้น็อตหกแฉกมาแทบจะทุกจุดเลยนะครับผมนี่นะครับเป็นน็อตหกแฉกหมดเลยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับผม ผมก็ต้องเปลี่ยนไขควงนะครับตัวนี้จะเป็นน็อตยึดคอโรเตอร์นะครับผมก็สังเกตดีๆก็จะมีลูกปืนนะครับลูกปืนประคองนะครับอ่านะครับลูกปืนประคอง อ่านี่นะครับผมก็จะเป็นลูกปืนในน็อตยึดโรเตอร์นะครับผมอ่าวงในอยู่ที่ห้ามิลนะครับวงนอกอยู่ที่แปดมิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ สองจุดห้า มิลนะครับอ่านะครับอันนี้โรเตอร์นะครับผมก็จะมีการเจาะรูเซาะร่องนะครับเพื่อลดน้ำหนักของตัวโรเตอร์นะครับก็ ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับอันนี้จะเป็นลาย roller นะครับผมถอดออกมานะครับให้นาๆนะครับ ครับอ่านี่เป็นลาย roller ของรุ่นนี้นะครับผมก็ มีลูกปืนนะครับมาให้พร้อมนะครับหนึ่งตลับนะครับผมวัดให้นะครับวงในนะครับวงในอยู่ที่สี่มิลนะครับ วงนอกอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับความหนา สองจุดห้า มิลนะครับก็จะเท่ากับลูกปืน knob นะครับอันนี้เป็นสปริงเปิดปิดนะครับระบบเปิดปิดหน้ารอกนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าสปริงโชคนะครับทนทานนะครับระบบนี้นะครับ โอเคนะครับผมตัวแขนกว้านนะครับก็ทำได้ค่อนข้างใหญ่ดีนะครับนี่นะครับแขนกว้านนะครับ จุดนี้จะเป็นตัวครอบนะครับผม ตัวครอบชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับ ก็เป็น พลาสติกชุบโครเมียมนะครับ อ่ะนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นชุดลูกปืนการตีกลับแล้วนะครับของรอกรุ่นนี้นะครับผมนะครับ จุดนี้กัดท้ายนะครับผมก็ทำมาหนาดีนะครับก็เป็นกัดท้ายชุบโครเมียมนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเปิด ดูภายในของเจ้ารอกรุ่นนี้กันนะครับ อ่าเปิดออกมาแล้วนะครับนี่นะครับ เห็นชัดๆนะครับผมก็ ให้นานาดูนะครับโอเคนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นลูกปืนนะครับฝารอกฝั่งนี้นะครับนี่นะครับ ดูกันชัดๆก็ตลับใหญ่ดีนะครับ เดี๋ยววัดให้นานาก่อน วงในอยู่ที่แปดมิลนะครับวงนอกอยู่ที่สิบสี่มิลนะครับความหนาอยู่ที่สี่มิลนะครับตรงนี้ก็จะมีเฟืองนะครับเฟืองนะครับขอบ body นะครับก็จะเป็นชิ้นเดียวนะครับเป็นขารอกนะครับฝั่งนี้นะครับจะเป็นชิ้นเดียวอันนี้จะเป็นเฟืองของรุ่นนี้เลยนะครับผมเป็น เฟืองจับกับแขนเกลียวนะครับผมแกนก็จะเป็นสแตนเลสนะครับอ่าสแตนเลสฝั่งนี้นะครับแกนก็ค่อนข้างที่จะ หนาดีนะครับหนาดีนะครับ ต่อไปจะเป็นชุดลูกปืนนะครับ การตีกลับนะครับของเจ้ารอกรุ่นนี้นะครับอ่าอันนี้จะเป็นเซตนะครับ ชุด การตีกลับนะครับ ลูกปืนประคองเฟืองพีเนียนนะครับอ่านะครับนี่นะครับ ครับเซตนี้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูกันทีละจุดนะครับ อ่ะนี้ก่อนนะครับในลูกปืนการตีกลับนะครับผมปืนการตีกลับ ลูกปืนประคองเฟืองพิเนียนนะครับ ชุดบนนะครับ ผมก็จะอยู่ในเบ้าอลูมิเนียมนะครับ แบบนี้นะครับ ตลับใหญ่ดีนะครับ ตลับใหญ่ดี มีแหวนรองด้วย อ่ะ วงในอยู่ที่ เจ็ด มิลนะครับ วงนอกอยู่ที่ สิบสี่ มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ สี่ มิลนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะเป็นลูกปืน ประคองเฟืองพิเนียนตัวล่างนะครับ วงในอยู่ที่ เจ็ด มิลนะครับ วงนอกอยู่ที่ สิบเอ็ด มิลนะครับ ความหนาอยู่ที่ สาม มิลนะครับ แล้วก็มาถึงเฟืองพิเนียนนะครับ ก็เป็นเฟือง ทองเหลืองนะครับ อ่า นะครับ ก็งานขัดกลึงก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ โอเคนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ ต่อกันที่นะครับ ผมแกนชักนะครับ อ่ะ นะครับ ตัวนี้แกนชักนะครับ ก็เป็นสแตนเลสเลยนะครับ สแตนเลสนะครับ ก็ค่อนข้างหนาเลยนะครับ หนา สี่ มิลนะครับ สี่ มิลเลยนะครับ สังเกตดีๆนะครับ แกนชักนะครับ เขาจะมี อ่า บุชพลาสติกนะครับ สองตัวบนกับล่างนะครับ อันนี้ตัวนี้จะอยู่ใน อ่า น็อตนะครับ ยึดคอโรเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ประคองไว้อยู่นะครับ อ่า นะครับ อ่า จุดนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ เพราะว่าช่วยทำให้ อ่า การชักขึ้นชักลงเนี่ยของแกนเนี่ย มันลดการคลอนได้น้อยลงมากๆนะครับ ถือว่าเขาค่อนข้างที่จะ อ่า ทำการบ้านมาค่อนข้างดีเลยนะครับ จุดนี้นะครับ เป็นบูชพลาสติกนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น body นะครับ ผม body ของรอกรุ่นนี้นะครับ ก็น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ อ่ะ มีอีกสองจุดนะครับ ผม ตัวนี้เฟืองนะครับ เฟืองเรียงสายเป็น โลหะมาให้เลยนะครับ แล้วก็มีลูกปืนมาให้ ด้วยนะครับ อ่ะนะครับ ลูกปืนเฟืองเรียงสายนะครับ ก็ไม่ต้องอัพนะครับ วงในนะครับ ห้า มิลนะครับ วงนอกนะครับ แปด มิลนะครับ ความหนานะครับ สองจุดห้า มิลนะครับ ลูกปืนเฟืองเรียงสายนะครับ แล้วก็ยังมีลูกปืนอีกหนึ่งตลับนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ใน body ฝั่งขาลอกก็เป็นลูกปืนฝา body นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ วงในนะครับ เจ็ด มิลนะครับ วงนอก สิบเอ็ด มิลนะครับ ความหนานะครับ สาม มิลนะครับ สาม มิลนะครับ โอเคนะครับ ผมสำหรับ การรีวิวผ่ารอกนะครับ Air Gear สองพันยี่สิบสาม นะครับ รุ่น Garena นะครับ เบอร์ สองพัน นะครับ ผมก็ ถือว่าในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ราคาปลีกเนี่ยนะครับ สเปคนะครับ ผมมองว่า คุ้มนะครับ เพราะว่าเขาให้ลูกปืนมาครบทุกจุดเลยนะครับ อ่า นะครับ ไม่ต้องไปอัพเพิ่มแต่อย่างใดเลยนะครับ ก็ให้มาครบเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรอกที่จัดสเปคมาให้ค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็เอามาผ่ารีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะครับ ผมก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะครับไว้ในใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมแล้วอ่ะอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดแชร์คลิปกดอ่าส่งต่อคลิปให้เพื่อนๆดูก็ได้นะครับ ผมอ่ะนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ผมก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมสวัสดีครับ